สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผม ginga review จะมาระบายความรู้สึกหลังดูก็อตซิลล่าปะทะคองตามสไตล์ผมกันนะครับ ต้องขอออกตัวก่อนตรงนี้เลยนะครับ ว่าผมเป็นแฟนคลับหนังสัตว์ประหลาดแท้ๆ ทำให้คลิปนี้อาจจะมีแต่ความอวยส่วนตัวล้วนๆเลยทำให้ใครที่ไม่ใช่แฟนๆก็อตซิลล่าอาจจะไม่ชอบการรีวิวนี้ก็ได้ครับผม ความรู้สึกของผมนะครับ ส่วนตัวเลยนะครับผม ย้ำว่านี่คือส่วนตัว หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่เอาใจสายแอคชั่นเน้นเลย ใครดูแล้วจะเอาแต่เสพแอคชั่น คุณจะไม่ผิดหวังเลย เพราะแอคชั่นของเหล่าไททันเนี่ย มันสุดยอดมาก แทบจะทั้งเรื่องไม่มีอะไรเลยครับผม นอกจากไททันสองหน่อ นั่นคือก็อตจิกับคองเนี่ยตีกันครับ มากันที่เนื้อเรื่องเลยครับ บอกได้เลยว่าเนื้อเรื่องในส่วนที่ไม่ใช่ไททันเนี่ย ค่อนข้าง basic มากๆครับ ไม่ได้น่าเบื่อเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้ดีมากจนน่าจดจำนัก ออกแนวเอาไว้พักก่อนจะดูไททันตบกันแค่นั้นนะครับผม ผมแทบจำเนื้อเรื่องไม่ส่วนคนไม่ค่อยได้เท่าไหร่เลย ดังนั้นก็คงไม่ต้องไม่ทำ spoil ผม แต่อาจจะมีวิเคราะห์ไททันตัวต่อๆไป เพราะหนังเรื่องนี้นั้น ยังพอมีอะไรให้ไปต่ออีกได้ ถ้า Legendary จะทำก็บอกได้คำเดียวเลยว่าจะมีไททันเอามาอีกหนึ่งตัวได้แบบฟรีๆเลย แอคชั่น อันนี้คือจุตัวชูโรงของโรงเลยนะครับ ตัวชูโรงของหนังเลยครับ มันหยดติ่งโคตรๆแล้วผม สู้กันแบบบ้านเมืองถล่ม บ้านถล่มเมืองทลาย ใครที่ชอบสัตว์ประหลาดตีกันมีฟินแน่นอน ผมรับประกันได้เลย ไม่มีแอคชั่นไหนน่าเบื่อเลย สนุกสุดยอดมากๆ น่าลุ้นมากๆว่าใครจะชนะ อยากจะขอบคุณผู้กำกับมากเลยที่ใส่แบบไม่บันยะบันยัง เอาซะเต็มอิ่มเลย อิ่มจนผมแบบฟินมากอยากจะไปจูบผู้กำกับแล้วบอกว่า thank you very much สักล้านรอบเลยครับ ซี จี ไม่ต้องพูดถึงแล้วครับผม ค่าย Legendary ทำออกมาได้ดีสุดยอดมาก ไม่ว่าจะของก็อตจิหรือจะของคอง สวยงาม สวยงามสมจริงงดงามตระการตามาก เก็บรายละเอียดได้ดีมาก ไม่มีการลำเอียงให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งดูดีกว่ากันเลย ถึงแม้สุดท้ายแล้วจะต้องมีคนแพ้ อันนี้ไม่มั่นใจว่า spoil หรือเปล่านะครับ แต่จะบอกว่า ซี จี หน้าคองดูดีมาก การแสดงสีหน้าของคองทำออกมาได้ดีงามมาก ผมปรบมือให้ทีม ซี จี เลยครับ โอเค พูดมาทุกอย่างแล้วผมหลังจากความรู้สึก หลังจากความรู้สึกที่ได้ดูมา ทีนี้มาให้คะแนนกันเลยดีกว่าครับ แต่ก่อนจะให้คะแนนผมย้ำอีกทีนะผมว่าผมเป็นแฟนคลับหนังสัตว์ประหลาด ใครจะไม่เชื่อรีวิวผมก็ได้นะครับผม ก็อตซิลล่าปะทะคอง เก้าเต็มสิบครับผม ตัดไปคะแนนเดียวเพราะเนื้อหาที่ไม่ใช่ส่วนของไททันน่าจะดีกว่านี้อีกนิดนึง แต่ว่าส่วนอื่นดีหมดแล้วผม เหมาะสำหรับดูในวันหยุดเพลินมากมันมาก ดูไปกินขนมไปน่าจะเพิ่มความอร่อยให้อาหารได้ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับผม โอเคครับผม คลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะผม ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ หรือใครไม่ชอบตรงไหนก็คอมเมนต์ติติงแนะนำไว้ได้เลยนะครับผม วันนี้ก็ต้องขอลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ